สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถาอีกแล้ว แล้วถาก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ New Toyota Fortuner นะคะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวยางลดเสียงแบบสอดด้วย เดี๋ยวมาดูผลงานของเรากันเลยค่ะ นี่นะคะ เริ่มด้วยในส่วนของตัวยางลดเสียงแบบสอดก่อนนะคะ นี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสอดไปที่ขอบยางประตูเดิมของลูกค้านะคะ เต็มๆทั้ง 4 บานประตูเลยค่ะช่วยกันเสียงลมเสียงกระพือนะคะ ลดกลิ่นรบกวนค่ะ ยืดอายุการใช้งานของขอบยางอีกด้วยนะคะ ต่อไปให้ดูในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ด้านหน้านะคะ สามารถสั่งเปิดปิดได้จากสวิตช์ตัวนี้เลยนะคะหากเปิดไฟมีระบบไฟเดิมของรถติดมาแบบนี้ด้วยเดี๋ยวลองเปิดใช้งานกันนี่ค่ะฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ สายไฟค่ะเก็บเรียบร้อยสวยงามเลยจากทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ ได้งานเรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ และที่ด้านหลังค่ะสั่งปิดได้จากสวิตช์ตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของระบบ safety ที่เป็นกันหนีบอีกด้วยเดี๋ยวลองใช้งานกัน นี่นะคะ ใช้งานง่ายปลอดภัยนะคะ หายห่วงแน่นอน เดี๋ยวลองปิดอีกครั้ง นี่นะคะ ฝาท้ายก็จะปิดลงมานิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ เราใช้เป็นตัวระบบกรโดดนะคะ ปุ่มเปิดเดิมค่ะ กดแล้วปล่อยแบบนี้ได้เลย นี่ไม่ต้องออกแรงดึงขึ้นให้หนักมือแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทค่ะ เราใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าเลยนะคะ ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆเลย เดี๋ยวลองกดใช้งานกัน นี่ค่ะ ใช้งานง่าย ๆนะคะ เพียงกดไปที่ปุ่มปลดล็อกนะคะ 3 ครั้งเท่านั้นเองสั่งได้ทั้งเปิดและปิดเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัว kick sensor หรือว่าเซนเซอร์เท้าเตะนั่นเองนะคะตำแหน่งจะอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวลองเตะใช้งานกันค่ะ นี่แม่นยำมากๆเลยนะคะ สั่งได้ทั้งเตะเปิดเตะปิดเลยค่ะ จากตัวเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ใช้รถ New Toyota Fortuner นะคะ สนใจอยากติดตั้งในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้นะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ JSPRO นะคะ หรือว่า add ไลน์ก็ได้ค่ะ เป็น Line Official ของทางร้านนะคะ มีตัว at sign ตามด้วย JSPRO ได้เลยนะคะ เรายินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ